สวัสดีค่ะ ในวันนี้เรามาแนะนำรถบ้านสวยๆนะคะ Toyota Vios ค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ ตัว J ค่ะ เกียร์ออโต้ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ภายนอกสีสันรอบคันสวยเงางามนะคะ ก็ต้องมีริ้วรอยบ้างตามกาลเวลาเล็กน้อยนะคะทุกท่าน ล้อแม็กขอบ 15 ค่ะ ไฟหน้ายังใสๆ ไฟหลังยังดูดีนะคะ รูปโฉมสวยงาม มีสปอยเลอร์หลังด้วยนะคะ ราคาเพียง 89,000 บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้เจ้าของขายเงินสดอย่างเดียวนะคะ สภาพภายในนะคะ ทุกท่านเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ สวยสะอาด แอร์เย็น กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ ช่วงล่างดีนะคะ เลี้ยวไม่ดังนะคะทุกท่าน ซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังนะคะ ใช้งานได้ปกติ เครื่องดีเกียร์ออโต้เข้านิ่มเข้าครบนะคะ 89,000 บาท สนใจนัดดูรถทดลองขับกันได้ที่บ้านสี่แยกหัวโพอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีนะคะ โทรติดต่อเจ้าของรถค่ะ โทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน นัดดูรถทดลองขับด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้าค่ะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองสำหรับในวันนี้นะคะ แอดมินต้องฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ